ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เจอกันกับครูกมลลักษณ์ ศุขปราการเหมือนเดิมนะคะลูก วันนี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่องแสงและเงานะคะ อ่าเรามาเข้าสู่บทเรียนเลยนะคะ ในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่องแสงและเงานะคะ จะมีคำถามนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ คำถามเขาถามว่าเงาเกิดขึ้นได้อย่างไร และการเกิดเงามีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันหรือไม่อย่างไรนะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้นี้แล้ว นักเรียนจะสามารถตอบคำถามนี้ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อหาของเรานะคะลูก เราจะเรียนเรื่องการเกิดเงามืดและเงามัวนะคะ ซึ่งจากภาพเป็นภาพของอ่าผู้ชายเดินผ่านแสงจากสปอตไลท์ใช่ไหมคะ ซึ่งอ่าผู้ชายคนนี้จะยืนอยู่ด้านหลังของแสงไฟใช่ไหมคะ และจะปรากฏให้เห็นเงาของเขาอยู่ที่ฉากรับแสงในทิศทางอ่าตรงกันข้ามกับ ตรงกันข้ามกับแสงใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามาดูว่าแสงและเงาจะอยู่คู่กันเสมอนะคะ โดยเงาจะเกิดขึ้น ตรงข้ามกับแหล่งกำเนิดแสง หากแหล่งกำเนิดแสงเปลี่ยนทิศทาง เงาก็สามารถจะเปลี่ยนทิศทางด้วยนะคะ นี่ก็คือในลักษณะของการเกิดเงานะคะลูก ทีนี้เรามาดูว่าเงาคืออะไรนะคะเงาก็คือบริเวณมืดหลังวัตถุที่เกิดขึ้นจากวัตถุต่างๆขวางกั้นทางเดินของแสงไว้ แสงจึงไม่สามารถเดินทางไปถึงหรือไปถึงได้เพียงบางส่วน เงาสามารถแบ่งออกได้เป็นสองลักษณะนะคะ ได้แก่ลักษณะที่หนึ่งก็คือเงามืดนะคะ เงามืดคืออะไร เงามืดก็คือเงาของวัตถุในบริเวณที่ไม่มีแสงผ่านไปถึง ทำให้บริเวณนั้นมืดสนิทนะคะอ่านักเรียนดูในภาพ ในภาพจะเกิดเป็นเงามืดเกิดขึ้นนะคะอ่าในภาพเราจะเห็นว่าเป็นลูกแอปเปิลใช่ไหมคะ โดยแสงที่มากระทบกับผิวของแอปเปิลซึ่งแอปเปิลเป็นวัตถุที่เราเรียกว่า เป็นวัตถุทึบแสงนะคะ เมื่อแสงเดินทางมากระทบกับ ผิวของแอปเปิล อ่าแสงที่ ผ่านไปจะไม่สามารถ ทะลุผ่านเนื้อผิวของแอปเปิลได้นะคะ ก็เลยทำให้เกิดเงามืดเกิดขึ้นบริเวณด้านหลังของลูกแอปเปิลนะคะ ทีนี้เรามาดูเงาประเภทที่สองนะคะ เงาประเภทที่สองคือเงามัวนะคะ เงามัวคืออะไร เงามัวก็คือเงาของวัตถุในบริเวณที่มีแสงบางส่วนผ่านไปถึง ทำให้บริเวณนั้นไม่มืดสนิทนะคะ ในที่นี้จะเกิดกับวัตถุที่ไม่ใช่วัตถุทึบแสงนะคะ ในภาพจะเห็นเป็นแก้วน้ำ ซึ่งแก้วน้ำจะเป็นวัตถุโปร่งใสนะคะ โดยแสงสามารถที่จะทะลุผ่านได้ และเป็นบางส่วนที่เงาจะ อ่าไม่สามารถผ่านได้ก็จะเกิดเป็นเงามัวเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูขนาดของเงานะคะ ขนาดของเงามืดและเงามัวสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับระยะห่างของวัตถุ กับแหล่งกำเนิดแสง และระยะห่างของวัตถุกับฉากรับแสงนะคะ พูดง่ายๆก็คือขึ้นอยู่กับสองปัจจัยนะคะลูก ปัจจัยที่หนึ่งก็คือระยะห่างของวัตถุกับแหล่งกำเนิดแสง ปัจจัยที่สองก็คือระยะห่างของวัตถุกับฉากรับแสงนะคะ ทีนี้เรามาดู การเกิดกรณีที่หนึ่งนะคะ หากฉากรับแสงอยู่ใกล้วัตถุ เงามืดจะมีขนาดใหญ่ แต่เงามัวจะมีขนาดเล็กนะคะ อ่านักเรียนดูจากภาพนะคะ จากภาพ แหล่งกำเนิดแสงก็คือไฟฉายใช่ไหมคะ แสงจากไฟฉายมากระทบกับวัตถุก็คือลูกบอลใช่ไหมคะ จะเกิดเงาที่ฉากรับด้านหลังของวัตถุนะคะ โดยเงาที่เราเห็น จะ เห็นเป็นเงามืดขนาดใหญ่กว่าเงามัวนะคะ อ่า ก็คือตามภาพในสไลด์นะคะลูก ต่อไป กรณีที่สอง หากฉากรับแสงอยู่ไกลจากวัตถุมากขึ้น เงามืดจะมีขนาดเล็ก แต่เงามัวจะมีขนาดใหญ่นะคะ อ่า จากภาพนักเรียนดูนะคะ ฉากเขาจะเลื่อนออกมาไกลนะคะ ฉากรับแสงจะเลื่อนออกมาไกลจาก จากวัตถุนะคะ ก็เลยทำให้เงาที่เกิดขึ้น เป็นยังไงคะ อ่า เงามัวมีขนาดใหญ่ แต่เงามืดมีขนาดเล็กนะคะ ก็คือตามสไลด์ที่อ่านักเรียนเห็นนะคะลูก ต่อไปมาดูว่าการเขียนแผนภาพรังสีของแสง แสดงการเกิดเงามืดและเงามัวนะคะ ซึ่งเกิดได้สามกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งแหล่งกำเนิดแสงมีขนาดเล็กเป็นจุด อ่า เป็นยังไงนะคะ นักเรียนดูจากภาพ จากภาพเราเห็นว่า แหล่งกำเนิดแสง อ่าจะมีฉากกั้นอยู่ทีหนึ่งใช่ไหมคะซึ่งบริเวณแสงที่สามารถลอดผ่านรูของฉากกั้นตรงนี้มันจะเป็นรูขนาดเล็กนะคะ เมื่อแสงเดินทางออกมารังสีของแสงจะไปตกกระทบกับวัตถุที่ขวางกั้นนะคะ หลังจากนั้นจะเกิดเงาขึ้นบริเวณฉากรับแสง โดยการเขียนแนวเส้นทางการเดินของแสง เราจะลากเส้นรังสีของแสง อ่าเพียงสองเส้นนะคะ จากฉากที่รับแสงนะคะ และเงาที่เกิดจะเป็นเงามืดเท่านั้นนะคะจะไม่มี อ่าเงามัวเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าเราจะวางฉาก ห่างหรือว่าอยู่ใกล้วัตถุมากน้อยแค่ไหนนะคะเกิดได้เพียงอย่างเดียวก็คือเกิดเงามืดนะคะ ต่อไปกรณีที่สอง แหล่งกำเนิดแสงมีขนาดเล็กหรือเท่ากับวัตถุที่ใช้กั้นแสงนะคะอ่านักเรียนดูภาพนะคะ อ่าดูภาพแหล่งกำเนิดแสงกับฉากที่เราใช้กั้น ช่องที่แสงสามารถผ่านได้มีขนาดเท่ากันกับ อ่าขนาดของหลอดไฟใช่ไหมคะอ่าพอมันส่องออกมาแล้วรังสีของแสงจะไปตกกระทบกับลูกบอล อ่าที่เป็นวัตถุขวางกั้นใช่ไหมคะทีนี้ ฉากรับแสงก็จะ อ่าปรากฏ แนวเส้นทางเดินของแสงโดยเราจะลากเส้นของ รังสีของแสงเพียงสี่เส้นไปที่ฉากนะคะโดยเส้นที่ลากได้จะเป็นเส้นตรงขนานกันสี่เส้นนะคะทีนี้เรามาดูว่า เงาที่เกิดขึ้นเป็นเงาประเภทไหนนะคะลูกเงาที่เกิดก็คือจะเป็นเงามัวล้อมเงามืด อ่าเงามัวล้อมเงามืดนะคะ อ่าเป็นยังไงเงาเงามัวจะอยู่ด้านนอกนะคะส่วนเงามืดจะอยู่ด้านในนะคะ ต่อไป เรามาดูในกรณีที่สามกรณีที่สามแหล่งกำเนิดแสงมีขนาดใหญ่กว่าวัตถุที่ใช้กั้นแสง อ่าเป็นยังไงดูตัวอย่างนะคะอ่านักเรียนดูแหล่งกำเนิดแสงนะคะก็คือหลอดไฟกับฉากที่มากั้นนักเรียนดูช่องที่เปิดให้แสงผ่านไปมันจะมีขนาดใหญ่กว่านะคะ ดังนั้น เมื่อรังสีของ แสงไปกระทบกับวัตถุใช่ไหมคะ อ่าโดยตัวนี้มันจะมีฉากรับแสงเพิ่มขึ้นมาสองฉากนะคะลูก อ่าทีนี้การเขียนแนวเส้นทางเดินของแสงเราจะเขียนเป็นสี่เส้น แต่ของ กรณีที่สองมันจะพอมันออกมาจากแนวในการเขียนมันจะเป็นสะเป็นสี่เส้นใช่ไหมคะแต่มันจะเป็นแนวเส้นตรงแบบ เส้นขนานกันแต่ในภาพนี้มันจะกระจายออกมานะคะอ่าโดยสี่เส้นนี้จะทำให้เกิดเงาประเภทไหน อ่าก็คือจะเกิดเงามืดและเงามัวขึ้น ในลักษณะต่างๆตามตำแหน่งของฉากที่ตั้งอยู่นะคะโดยฉากรับแสงจะมีอยู่สองอัน อ่าโดยจะเกิดเป็นเงาประเภทไหนนะคะอ่านักเรียนดูดูที่ฉาก A นะคะฉาก A หากวางฉากรับแสงไว้ในบริเวณตำแหน่ง A จะเกิด เงามัวล้อมเงามืดนะคะเกิดได้ยังไงอ่านักเรียนดูตามสไลด์นะคะเงามัวก็คืออยู่ด้านนอก ส่วนเงามืดจะอยู่ด้านในนะคะ ต่อไป การวางฉากที่ตำแหน่ง B ตำแหน่ง B นะคะ อาจจะเกิดเฉพาะเงามัวเท่านั้นนะคะเพราะว่าเงามืดจะมีลักษณะเป็นจุดเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ดังนั้นในตำแหน่ง B นักเรียนจะมองเห็นเพียงแค่เงามัวเพียงอย่างเดียวนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าการใช้ประโยชน์ จากการเกิดเงาในชีวิตประจำวันของเราใช้ทำอะไรบ้าง อ่าหนึ่ง อ่านักเรียนดูนะคะในภาพเป็นภาพบ้านใช่ไหมคะเราใช้ประโยชน์ก็คือ ใช้ กระเบื้องที่เป็นวัสดุทึบแสงใช่ไหมคะมามุงหลังคาซึ่งการนำเอากระเบื้องที่เป็นวัสดุทึบแสงนี้มามุงหลังคามันจะสามารถป้องกันแสงแดดและความร้อนไม่ให้เข้าไปในตัวบ้านหรืออาคารเรานะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สองก็คือการใช้ร่มบังแสงแดดใช่ไหมคะ อ่าก็คือเป็นการบังแสงแดดเวลาที่นักเรียนอยู่ไปอยู่ในบริเวณที่แสงแดดจ้าๆนะคะ ต่อไป กรณีที่สามก็คือในสมัยโบราณเรายังไม่มีนาฬิกาแบบนาฬิกาข้อมือนาฬิกาดิจิตอลนะคะคนสมัยโบราณเขาจะใช้นาฬิกาแดดนะคะโดยใช้หลักการก็คือให้แสงจากดวงอาทิตย์ส่องมากระทบเข็มของ อ่านาฬิกาที่ตั้งอยู่ตรงกลางวงกลมนะคะ อ่าพอ แสงจากดวงอาทิตย์สะท้อนมากระทบกับเสาที่ตั้งอยู่ตรงกลางมันก็จะทอดเป็นเงาออกไปตาม ตัวเลขตำแหน่งต่างๆนะคะก็คือจะไล่จากเลขหนึ่งถึงเลขยี่สิบสี่นะคะก็คือตามครบยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองนะคะลูกต่อไปตัวอย่างที่สี่ของการเกิด ประโยชน์ของการเกิดเงานะคะก็คือเพื่อความบันเทิงในภาพจะเป็นภาพการแสดงการละเล่นของภาคใต้นะคะที่เราจะเรียกว่าการเล่นหนังตะลุงและหนังใหญ่และการเล่นละครเงานะคะก็คือหลักการง่ายๆเราจะเอาตัวละครไว้อยู่ด้านหน้าของ อ่าไว้ไว้ด้านหน้าของ ฉากใช่ไหมคะ แล้วก็จะส่องแสงไว้ด้านหลังนะคะ เวลาแสงมากระทบเราก็จะเห็น ตัวของภาพการ์ตูนต่างๆที่เอามาแสดงนะคะ ซึ่งอันนี้จะใช้เป็นการแสดงการละเล่นของภาคใต้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็น สิ่งที่คนใต้จะรู้ดีเลยนะคะ ว่าเป็นการละเล่นที่ เป็นประจำของภาคใต้นะคะ ต่อไป การปลูกต้นไม้นะคะ เราก็ใช้หลักในการปลูกต้นไม้เพื่อเป็นความรู้ว่าเราจะปลูกในทิศทางไหนมันจึงจะบังแสงแดดได้ทำให้เกิดร่มเงานะคะ ต่อไป ตัวอย่างสุดท้ายก็คือ ประโยชน์ของการเกิดเงานะคะ ก็คือการเกิด ปรากฏการณ์บนท้องฟ้าในภาพที่เราเห็นก็คือการเกิด สุริยุปราคานะคะ โดยการเกิดสุริยุปราคาก็คือเงาของดวงจันทร์ไปบังแสงจากดวงอาทิตย์ทำให้คนที่อยู่บนโลกมองเห็นแสงจากดวงอาทิตย์ไม่หมดนะคะ เนื่องจากมีเงาของดวงจันทร์มาบัง เราจะเรียกว่าปรากฏการณ์สุริยุปราคานะคะ แต่อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็คือจันทรุปราคาจะเกิดเวลากลางคืน เงาของ อ่าโลกไปบังแสงของดวงอาทิตย์ไม่ให้ส่องมา อ่ากระทบที่ผิวของดวงจันทร์นะคะ ก็เลยทำให้ อ่า คนที่อยู่บนโลกมองไปที่ดวงจันทร์จะไม่สามารถเห็นแสงดวงจันทร์ได้เพราะว่าโลกไปบังอยู่นะคะ ดังนั้นนี่ก็คือเป็นการใช้ประโยชน์จากเงานะคะ ทีนี้ ทีนี้เรามาดูคำถามก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เขาถามว่าเงาเกิดขึ้นได้อย่างไร การเกิดเงามีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันหรือไม่นะคะ นักเรียนหลังจากที่เรียนจบแล้ว นักเรียนก็สามารถที่จะตอบคำถามนี้ได้นะคะ คำถามแรกเขาบอกว่าเงาเกิดได้อย่างไร เงาก็คือเกิดจาก วัตถุมาขวางกั้นทางเดินของแสงไว้ แสงจึงไม่สามารถเดินทางไปถึง หรือไปถึงฉากรับแสงได้เพียงบางส่วนนะคะ ต่อไปคำถามที่สองก็ถามว่าการเกิดเงามีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันหรือไม่ อย่างไร มีนะคะ การเกิดเงามีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเรานะคะ โดย เราสามารถนำเอาประโยชน์เรื่องการเกิดเงามาเป็นหลักความรู้ในการปลูกต้นไม้เพื่อบังแสงแดดทำให้เกิดร่มเงาได้นะคะ นี่ก็คือเป็นบทเรียนที่ ออยู่ใน เนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ ให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอ และสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนได้นะคะ ในวันนี้ครูเอก็จะลานักเรียนไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะมีการเรียนการสอนอีกเมื่อไหร่ เดี๋ยวครูเอจะนัดล่วงหน้านะคะ หลังจากที่นักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอนี้แล้ว ให้นักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบเก็บคะแนนตัวชี้วัดเรื่องแสงและเงาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน